สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้วิชาภาษาไทยจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับประโยคนะคะ ประโยคคืออะไร ประโยคคือคำหรือกลุ่มคำที่นำมาเรียงกัน มีความหมายครบถ้วนสมบูรณ์ทำให้รู้ว่าใครทำอะไร เช่น นักเรียนอ่านหนังสือ ประโยคที่สองคุณพ่อโกรธน้องที่ไม่ทำการบ้าน โครงสร้างของประโยคนะคะมันมีทั้งประธาน ประธานคืออะไร ประธานคือส่วนสำคัญของข้อความ บอกให้รู้ว่าใครหรือสิ่งใด มักเป็นคำนาม คำนามคือคำที่เรียกชื่อโดยทั่วไป เช่น คน สัตว์ สิ่งของ ผู้ชาย ผู้หญิง ปากกา ดินสอยางลบ เก้าอี้ หรือคำสรรพนาม คำสรรพนามและจะมีส่วนขยายประธานหรือไม่ก็ได้นะคะ ภาคแสดงหรือกริยา ส่วนที่แสดงอาการของประธาน ให้ได้ความหมายครบถ้วนว่าแสดงอาการอย่างไร ประกอบไปด้วยคำกริยา กรรม ส่วนขยายกริยาและส่วนขยายกรรม กริยาเนี่ยแสดงให้เห็นถึง เช่น การเดิน การนอน วิ่ง พูด เตะ ต่อย นี่คือภาคกริยา โครงสร้างประโยคนะคะ โครงสร้างประโยคจะประกอบด้วยภาคประธาน ก็มีอะไรบ้าง มีทั้งภาคประธาน ขยายประธาน กริยา ขยายกริยา กรรม ขยายกรรม ดูประโยคแรกนะคะ แมวสีสวาทจับหนูตัวใหญ่ได้ เมื่อเรามาแบ่งประโยคแล้วแยกเป็นส่วนๆของประธานกริยาและกรรมแล้วนะคะ นักเรียนก็จะได้แมวเป็นผู้กระทำแมวเป็นประธาน อะไรก็ได้ที่เป็นคนสัตว์สิ่งของเป็นผู้ประทะเป็นผู้กระทำนะคะ ถือว่าเป็นประธานทั้งสิ้น ขยายประธานมีอะไร ขยายให้รู้ว่าประธานมีลักษณะเด่นเช่นไร อันนี้ลักษณะเด่นของแมวคือสีสวาทกริยาของแมวทำอะไร กริยาของแมวคือการจับ อะไรถูกจับ คือหนูนะคะ แมวสีสวาทจับหนู ส่วนขยายกรรม กรรมเนี่ยเป็นการขยายว่ามีขนาดเท่าใดเท่าไหร่ ตัวเล็กตัวใหญ่อย่างไรนะคะ หรือสีอะไร อันนี้ส่วนขยายกรรมคือตัวใหญ่ ส่วนขยายกริยาคือจับได้นะคะ ประโยคที่สอง ประธานคือชาวนานะคะ กริยาคือจับ กรรมเนี่ยถูกจับคือปลา ประโยคที่สามนักมวย นักมวยคือเป็นประธาน ขยายประธานคือไทย เจาะจงไปเลยว่าประธานมีเชื้อชาติอะไร กริยาคือการเตะ กรรม กรรมคือผู้ถูกกระทำ คือคู่ต่อสู้นะคะ อันนี้คือโครงสร้างประโยคโดยทั่วไป เช่นยกตัวอย่าง ประโยคน้องกำลังรับประทานอาหาร อะไรเป็นประโยคคะนักเรียน น้องใช่ไหมคะ น้องเป็นประธานของประโยค กริยาคืออะไรคะ กริยาคือกำลังรับประทานนะคะ คือกริยา อะไรถูกรับประทานถูกน้องรับประทานคะ คืออาหาร อาหารเป็นกรรม ถูกต้องค่ะ อาหารเป็นกรรมนะคะ ประโยคที่สองทางด้านขวามือนะคะ แม่กำลังดุน้องที่ไม่ยอมทำกันบ้าน อะไรเป็นประธานคะ แม่เป็นประธาน กำลังดูเป็นกริยาค่ะ น้องถูกแม่กำลังดู น้องเป็นอะไรคะ น้องเป็นกรรมค่ะ ที่ไม่ยอมทำกันบ้าน ขยายอะไร ขยายน้องซึ่งเป็นกรรมนะคะ อยู่ในช่องที่ไม่ยอมทำกันบ้าน ขยายตัวกรรม ต่อมาลักษณะของประโยค ประโยคประธานเนี่ยจะประกอบด้วยประธานขึ้นต้นด้วยประโยคนะคะ เป็นผู้กระทำดูตัวสีแดงนะคะ ตัวอย่างเช่น แมวกินปลา แมวเป็นประธานถูกต้องค่ะ สุนัขโดนแมวข่วน เพราะฉะนั้นสุนัขเป็นผู้กระทำ สุนัขจะต้องเป็นประธานถูกต้องไหมคะ ลักษณะของประโยคในภาคกริยานะคะ ส่วนมากจะขึ้นต้นประโยคด้วยคำว่าเกิด มี หรือปรากฏ กริยาขึ้นต้นประโยค เช่น ตัวอย่างเช่นนะคะ เกิดแผ่นดินถล่มที่จังหวัดสระบุรี คำว่าเกิดเนี่ยเป็นกริยาที่บ่งบอกว่าให้รู้ว่ามันมีปรากฏการณ์อะไรเกิดขึ้น มีประโยคที่สองนะคะ มีโรคไข้นกระบาดทั่วโลก มีโรคไข้หวัดนกระบาดทั่วโลก คำว่ามีเนี่ยทำให้รู้ว่ามันเป็นปฏิกิริยาอย่างหนึ่ง แต่ถามว่ามันเป็นกิริยาที่นักเรียนเคยเห็นไหมคะ เช่นตบต่อยเตะตี ไม่ ไม่ มันเป็นกริยาที่มองไม่เห็น แต่ถือว่าเป็นกริยาที่ทำให้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในขณะนั้นนะคะ ต่อมาลักษณะของประโยคในประโยคกรรมนะคะ กรรมขึ้นต้นประโยคด้วยว่าตัวอย่างเช่นนะคะ ปากกาด้ามนี้แม่ซื้อให้ ประโยคเป็นประโยคกรรมที่เป็นต้นประโยค เพราะฉะนั้นอะไรเป็นกรรม อะไรที่ถูกซื้อ ปากกาถูกซื้อ เพราะฉะนั้นปากกาเป็นอะไรคะ ปากกาเป็นกรรมนะคะ ต่อมาประโยคที่สอง น้องโดนแม่ดุ แทนที่น้องจะเป็นประธานของประโยค เมื่อกี้บอกว่าอะไรขึ้นต้นมาเป็นประธานของประโยค แต่อันนี้เปลี่ยนกลับกันนะคะ น้องโดนแม่ดุแสดงว่าเป็นโดนคนโดนกระทำ ก็เลยกลายเป็นกรรมของประโยคนะคะ ประโยคเนี่ยมีด้วยกันสองชนิดนะคะ ชนิดที่หนึ่งคืออกรรมกริยา คือกริยาที่มีความหมายครบถ้วนในตัวไม่ต้องมีกรรมมารองรับก็ได้ เช่น เด็กร้องไห้เสียงดัง เด็กคือประธานร้องไห้เป็นกริยา เสียงดังขยาย กริยาถามว่าต้องมีจำเป็นต้องมีกรรมมารองรับไหมคะไม่จำเป็นต้องมีกรรมมารองรับหรือเป็นผู้ถูกกระทำประโยคที่สองฉันเป็นประธานเดินเป็นกริยาบนถนนขยายคำว่าเดินคือกริยาขยายให้รู้ว่าเดินที่ไหนอย่างไรไม่จำเป็นต้องมีกรรมมารองรับนะคะจะเห็นได้ว่าคำกริยาในประโยคที่ยกตัวอย่างมาหากตัดคำว่าเสียงดังออกบนถนนออกความหมายก็ยังคงเดิมแต่หากต้องการความชัดเจนเพิ่มมากขึ้นก็ต้องมีคำหรือวลีมาขยายคือเสียงดังและบนถนนนะคะจึงเรียกว่าอกรรมกริยาเหมือนนักเรียนเรียน เรียนดูหนังจีนนะคะคำว่าอธรรม อธรรมคือไม่ดีคำว่าอกรรมกริยาก็เหมือนกันนะคะอะคือไม่แปลว่าไม่จำเป็นต้องมีกรรมมารองรับประโยคประโยคก็สามารถสมบูรณ์ได้เช่นกันนะคะ ต่อมาคือสกรรมกริยาสกรรมกริยาคือกริยาที่ต้องมีกรรมมารับจึงจะให้ความหมายสมบูรณ์ครบถ้วนเช่นประโยคที่หนึ่งนะคะฉันจับปลาฉันเป็นประธานจับคือกริยาค่ะอะไรถูกจับคะปลาปลาเป็นกรรมที่ถูกฉันจับประโยคที่สองนก นกเป็นประธานนะคะกินเป็นกริยานอนเป็นกรรมค่ะกรรมที่ถูกนกกินนะคะ ประโยคที่สามพ่อค้าเป็นประธานขายเป็นกริยาของเป็น กรรมค่ะถูกต้องค่ะอันนี้ทำไมต้องมีกรรมมารองรับเราจะต้องมีกรรมมารองรับเพราะว่าถ้าเราบอกเฉยๆว่าฉันจับนักเรียนต้องมีคำถามแน่นอนว่าจับอะไรเพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องมีสิ่งที่บ่งบอกว่าถูกจับนะคะทีนี้ประโยคนี้ก็คือเป็นประโยคที่บอกว่าฉันจับปลา ประโยคที่สองก็บอกต้องบอกว่าฉันนกกินอะไร ถ้าถามเมื่อไหร่ที่บอกว่านกกินอะไรกรรมต้องมีนะคะเพราะฉะนั้นต้องหากรรมมารองรับพ่อค้าขายอะไรต้องมีของมารองรับนะคะถึงจะได้เห็น ว่าประโยคมันสมบูรณ์มากขึ้นต้องการที่จะหากรรมมารองรับ จะได้เห็นว่าคำกริยาในประโยคที่ยกตัวอย่างมาถ้าไม่มีคำว่าปลาหนอนของมาเป็นกรรมรับข้างหลัง จะมีใจความที่ไม่สมบูรณ์ถึงกล่าวได้ว่าคำว่าสกรรมกริยาคือประโยค ประโยคตัวนี้เป็นประโยคสามส่วนนะคะ ประโยคเมื่อสักครู่อกรรมกริยาเนี่ยเป็นประโยคสองส่วน คือมีแค่ประธานกับกริยาเท่านั้นเป็นประโยคสองส่วนสมบูรณ์แล้วนะคะ ประโยคสกรรมกริยาคือประโยคที่จะต้องอาศัยกรรมมารองรับ คือมีทั้งประธาน มีทั้งกริยาเป็นตัวกระทำแล้วก็มีทั้งกรรมเป็นผู้ถูกกระทำนะคะ ประโยคก็มีส่วนประกอบอยู่ประมาณนี้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะนักเรียนก็จะมีใน เพิ่มเติมในหนังสือ ซึ่ง ในคลิปต่อๆไปหรือว่าในเนื้อหาต่อๆไปก็จะเราก็จะเจอกันในอาจจะเป็นไลฟ์สดนะคะครูก็จะไปขยายความในตรงนั้น ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยอะไร นักเรียนก็จะเจอกันในไลฟ์สดเก็บข้อสงสัยตรงนั้นนะคะ ไว้เจอกัน ในคลิปหน้า ครูก็ขอสวัสดีนักเรียนแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ